ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
รู้แล้วว่าความสุขมันเริ่มต้นจากเท้า
ลอนฮาวเวิร์ดโพสต์รูปคู่ชื่นชมเวียร์ ศุกลวัฒน์
ต้นสังกัดเฌอปรางชี้แจงเรื่องแจ้งความมือดีตัดต่อภาพ
โจซิงฉือเตรียมทำหนังฉายแบบออนไลน์หลังเซ็นสัญญากับ Tencent Video
ฮิมชานอดีตสมาชิกวง BAP พยายามฆ่าตัวตายแต่ไม่สำเร็จ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาติดตามข่าวบันเทิงช่วงนี้กันนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราสองคนพี่ปูเป้และผมซันครับผม
ใช่แล้วนะคะข่าววันนี้ก็เข้มข้นเลยทีเดียว เริ่มต้นที่ข่าวแรกเข้มข้นมากนะคะ หลังจากที่น้องเฌอปรางนะคะ
ครับ
สมาชิก BNK48 เนี่ยได้เจอกับมรสุมโลกออนไลน์ที่เอาภาพอะไรข้อความต่างๆไปตัดต่อเนี่ยนะคะ เธอก็ตัดสินใจที่จะดำเนินคดีค่ะ เกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับเฌอปรางกัปตันของวง BNK48 ขึ้นใน Twitter เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เธอเนี่ยฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดที่ตัดต่อภาพจนล่าสุดค่ะ ต้นสังกัดของน้องสาวคนนี้เนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่ากรณีบริษัทได้นำเฌอปรางอารีกุลเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนบก.พอท.กรณีที่ถูกตัดต่อภาพทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียง เป็นเหตุให้ ร้องให้มีการปิดกั้นและระงับการเข้าถึงเผยแพร่ภาพที่มีการตัดต่อนั้น ทางบริษัทขอแจ้งว่านางสาวเฌอปรางอารีกุลได้แจ้งเฉพาะส่วนพรบ.ข้อมูลคอมพิวเตอร์เท่านั้น ในส่วนของเอกสารที่เผยแพร่คำสั่งไต่สวนคำร้องของศาลอาญาที่กำลังเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ ขณะนี้ทางบริษัทได้ประสานกับบก.ปอท.และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารดังกล่าว และได้รับการยืนยันว่าหมายที่มีการเผยแพร่ดังกล่าวนั้นมีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงข้อความดังนี้ 1. แก้ไขชื่อผู้ร้องจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาเป็นชื่อนางสาวเฌอปรางอารีกุล 2. เพิ่มเติมข้อหามาตรา 112 ในหมายไต่สวนของศาลดังกล่าว
ขั้นตอนการดำเนินการต่อไปบริษัทได้แจ้งข้อมูลให้กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรับทราบมีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงข้อความคำสั่งไต่สวนของศาลเพื่อสืบหาผู้ใช้บัญชี Facebook รายนี้มาดำเนินคดีทางกฎหมายในข้อหาปลอมแปลงเอกสารราชการต่อไป ทั้งนี้ทางบริษัทขอความร่วมมือในการหยุดเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลเอกสารอันเป็นเท็จรวมถึงลบข้อความโพสต์หรือคลิปวิดีโอที่จะสร้างความเข้าใจผิดต่อนางสาวเฌอปรางอารีกุลแก่สังคมโดยถ้าบริษัทดำเนินการตรวจสอบแล้วว่ายังมีการเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จรวมถึงแสดงความคิดเห็นในเชิงพาดพิงอันเป็นเหตุให้นางสาวเฌอปรางอารีกุลได้รับความเสื่อมเสียหลังจากการออกประกาศฉบับนี้ทางบริษัทจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายแก่ผู้กระทำผิดในลำดับต่อไปครับ
ไม่ควรนะคะ ไม่ควรจริงๆในการที่จะปรับแต่งถือว่าคุณตั้งใจจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้แล้ว เพราะว่าการที่ปรับแต่งใส่อันนั้นอันนี้เนี่ยมันคือเป็นการคิดผ่านกระบวนการมาอย่างดี
ใช่นะครับแล้วที่คุณเผยแพร่ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยด้วยนะ
ค่ะยุคนี้ดาราจะไม่อ่อนใสในทุ่งลาเวนเดอร์อีกต่อไป
ถูกต้องครับเอามาถึงเรื่องราวดีๆของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์กันบ้างนะครับล่าสุดได้ร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังอย่างรอนฮาวเวิร์ดนะครับและผู้กำกับเนี่ยก็ปลื้มฝีมือของพี่เวียร์มากๆถึงขนาดที่มีการโพสต์รูปคู่ชื่นชมกันเลยทีเดียวครับ เก่งจนผู้กำกับฮอลลีวูดถึงกับเอ่ยปากชมกันเลยทีเดียวครับสำหรับพระเอกมากความสามารถเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับหลังได้มีโอกาสดีบินลัดฟ้าร่วมเล่นภาพยนตร์ฮอลลีวูดกับผู้กำกับดังระดับโลกที่ออสเตรเลียเป็นครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง 30 Lives 13 ชีวิตในถ้ำหลวงในบทจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงงานนี้เจ้าตัวก็โชว์ฝีมือการแสดงได้ประทับใจจนผู้กำกับชื่อดังรอนฮาวเวิร์ดโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มเวียร์และชื่นชมลงทาง Instagram ครับที่แปลได้ประมาณว่าถ่ายกับนักแสดงไทยมากความสามารถเขาเป็นสมาชิกในวงการที่โดดเด่นผมโชคดีมากที่ได้ร่วมงานกับเขาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเขาเป็นนักดำน้ำที่ยอดเยี่ยมเช่นกันพวกเราอยู่ที่นี่หลังจากวันอันยาวนานในการถ่ายทำภาพใต้น้ำงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่ไปกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยความปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียวครับ และแน่นอนนะครับคนที่ไปกดไลค์ที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือสาวเบลล่านั่นเอง
ถูกต้องค่ะ โอ้โห อันนี้คือรู้สึกปลื้มใจมาก เพราะถ้าเข้าไปส่องใน
อืม
Instagram ของคุณรอนฮาวเวิร์ดแล้วตอนแรกปูเป้คิดว่าเขาจะลงเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็จะมีโพสต์ที่เกี่ยวกับคุณเวีย
อืม
ปรากฏว่าโพสต์ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลยเป็นเกี่ยวกับภาพฉลองครบรอบกับภรรยาเขาและอยู่ดีๆก็มาเป็นคู่กับคุณเวียแสดงว่า
ครับผม
คุณเวียน่าจะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วที่โกอินเตอร์ต้องมีแวว่ต่ออีกแน่ๆใช่ค่ะ
นี มีลุ้นมีลุ้นนะครับ
มาถึงเรื่องของคู่หวานคู่นี้นะคะ ใครบอกว่าอายุที่ต่างกันจะทำให้ความรักนั้นอาจจะมีปัญหาไม่จริงนะคะ คุณตั๊ก บงกชกับเจ้าสัวบุญชัยยังคงหวานเจี๊ยบ โอ้โห ล่าสุดมีการสักชื่อของกันและกันด้วยค่ะ เรียกว่าคลั่งรักไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับตั๊กบงกชและสามีสุดที่รักเจ้าสัวบุญชัยนะคะเพิ่งจะฉลองครบรอบ 9 ปี ที่เจ้าสัวบุญชัยเซอร์ไพรส์มอบดอกกุหลาบช่อโตให้ภรรยาสาวคนสวยไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดชาวเน็ตก็แห่ดูสตอรี่ใน Instagram ของตั๊กบงกชกันยกใหญ่เลยค่ะหลังเจ้าตัวนั้นลงคลิปขณะที่ไปสักชื่อสามีเจ้าสัวบุญชัยเป็นภาษาอังกฤษนะคะสะกดแบบนี้เลยค่ะในรูปเนี่ยบุญชัยตรงกลางต้นคอด้านหลังงานนี้หลายคนก็ยิ้มตามโมเมนต์น่ารักนี้นะคะแล้วก็นับว่าเป็นโมเมนต์ของความเจ็บปวดที่สวยงามลงทุนสักชื่อขนาดนี้เห็นทีเราจะพบคนคลั่งรักอีกหนึ่งอัตราแล้วล่ะค่ะไหนๆสักชื่อไปแล้วก็ขอซ่อมแซมแก้ไขรอยสักรูปดอกไม้บริเวณหัวไหล่ด้านหลังให้มันสวยงามกว่าเดิมเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ซึ่งที่ผ่านมานั้นตั๊ก บงกชนั้นก็มีรอยสักให้เราเห็นบนเรือนร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นยัน5แถวที่ถือว่าเป็นรอยสักแรกของเธอตามความเชื่อความศรัทธาที่จะทำให้ชีวิตพบความเจริญรุ่งเรืองซึ่งยัน5แถวนี้นะครับก็มีเหล่าบรรดาคนดังระดับโลกสักด้วยเช่นกันหรือจะเป็นรอยสักดอกบัวบริเวณหน้าท้องที่ได้อาจารย์ที่ศิลปากรเป็นคนลงมือครับ
ดอกไม้ที่ไหลเมื่อสักครู่นี้ก็คือทับยัน5แถวไปเลยค่ะ
ก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ มาถึงอีกหนึ่งคู่กันบ้างนะครับมาอัปเดตชีวิตความรักกันสักหน่อยนะครับคุณเนย วรัฐฐาและคุณฤทธิ์ กาไชยนะครับหลังจากแต่งงานชีวิตความรักเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวอัปเดตกันครับ เจอพิษสถานการณ์โควิด -19 ทำให้งานแต่งของนักร้องสาวเนย วรัฐฐากับแฟนหนุ่มฤทธิ์ กาไชยต้องเลื่อนยาวๆเลยถึง3ครั้งครับแต่ทั้งคู่ก็ได้มีการจดทะเบียนสมรสและมีเพื่อนๆมาจัดงานแต่งงานเล็กๆแบบเป็นกันเองให้ทั้งคู่แล้วล่าสุดสาวเนยได้อัปเดตชีวิตคู่หลังแต่งงานให้ทีมข่าวได้ฟังว่าได้มีการจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีพิธีแต่งงานคงต้องรอเอาไว้ก่อนรอสถานการณ์ให้ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีส่วนชีวิตคู่ก็ปกติดีเจอกันทุกวันและจะมีธุรกิจที่ทำร่วมกันด้วยส่วนเรื่องการมีลูกที่หลายๆคนถามกันนะเนี่ยเนยเผยว่าตอนนี้เนี่ยยังก่อนดีกว่า
ก็ปกติดีค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลย มันไม่ได้มีอะไรแตกต่าง มี อ๋อแต่เราแค่แบบเริ่มมาทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนยกับพี่ฤทธิ์จดทะเบียนสมรสเฉยๆค่ะ แต่ว่า งานแต่งงานนะยังไม่ได้จัดค่ะไม่จัดแหละ
อืม
<laughs> ไม่ได้มีเลี้ยงอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ เนยรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้เป็นการจะเป็นที่เราจะต้องจัดงานแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่าไว้แบบถ้าเรารู้สึกว่าในอนาคตเราอยากจะจัดก็ค่อยจัด แต่ว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าไม่จำเป็นยังไม่อยากมีตอนนี้ค่ะ
อืมเป็นเพราะโควิดใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ สถานการณ์ไม่เหมาะกับการจะมีลูกตอนนี้เลย
เอาเป็นว่าเรื่องของงานตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่มีคำตอบแต่ที่แน่ๆคือตามกฎหมายนี่คือเขาเป็นสามีภรรยากันถูกต้องแล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่ทางรัฐบาลก็อนุญาตให้เปิดโรงเรียน แต่ก็ยังมีหลายที่ที่คง หวาดหวั่นว่าโอเค อาจจะมีการเน้นออนไลน์ไปก่อน เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ เจ้าของโรงเรียนอีกหนึ่งคนอย่างครูเล็กภัทราวดีเองเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้ลำบากลำบากค่ะ ครูเล็กภัทราวดีเจ้าของโรงเรียนภัทราวดีหัวหินนะคะ ซึ่งก็มีเนื้อที่กว่า 100 ไร่ ได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยค่ะ เพราะวิชาทางการแสดงนั้นบางครั้งก็จำเป็นจะต้องมีการโดนเนื้อโดนตัว แน่นอนนะคะ ในฐานะเจ้าของโรงเรียนมองถึงการเรียนออนไลน์แบบนี้ว่าลำบาก เพราะเป็นเรื่องใหม่ ก็หาวิธีแก้ปัญหามันควบคุมไม่ได้ก็ปรับเปลี่ยนกันไป ส่วนปัญหาความพร้อมของนักเรียนก็มีบ้างค่ะ เด็กโตเนี่ยเขาสามารถเรียนตามได้แต่เด็กเล็กกว่าจะยอมตื่นกว่าจะพร้อม คงจะทำให้พ่อแม่เนี่ยเดือดร้อนตามกันไปด้วย
ที่ลำบากนี่เพราะมันเป็นเรื่องใหม่เนาะทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องใหม่มันลำบากทั้งนั้นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราจะแก้ปัญหามาได้ยังไงก็พยายามหาวิธีแก้ปัญหาแต่มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่เราควบคุมลำบากเพราะว่าอย่างเด็กๆเน็ตหลุดเนี่ย เรียนอยู่แล้วเน็ตหลุดเขาหายไปเขาก็จะไม่ได้ยินว่าเราสอนอะไร เพราะฉะนั้นการเรียนของเขามันก็จะกระท่อนกระแท่นแต่ถ้าเรื่องใหญ่ของการสอนออนไลน์เนี่ย มันก็คือ เวลาเด็กเปิดเข้ามาเนี่ย สมมติเอ็นสอน9 โมงเช้าเนี่ยเขาเพิ่งตื่นเขาเพิ่งลุกจากที่นอนหัวหูก็ยังไม่ได้หวี สติก็ยังไม่มาไม่เหมือนมาโรงเรียนเขาตื่นขึ้นมาเขาทานอาหารเช้าเขาเคารพธงชาติก็ได้มีเอ็กซ์ไซส์ครึ่งชั่วโมงก่อนเขาจะเข้าคลาสเขาตื่นแล้วเขาพร้อมที่จะเรียนนะอันนั้นก็มันก็ขาดไปคือการสอนออนไลน์เนี่ยมันจะเหมาะกับเด็กโตหรืออย่างผู้ใหญ่อะแล้วเขาไปเรียนรู้อะไร ฟังเลคเชอร์อะไรเงี้ยมันจะเหมาะแต่ว่า เด็กเนี่ยยิ่งเด็กเล็กๆอนุบาลประถมเนี่ย มันยากมากเราจะสอนเด็กแค่ให้ฉลาด มีความรู้เยอะแยะ แต่ไม่มีอื่นเลยอ่ะ มันคงไม่ได้นะ ก็อย่างโรงเรียนเราเนี่ยเราเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ตั้งแต่สร้างโรงเรียนนะคะ ฉะนั้นสร้างห้องเรียนเนี่ยที่ใหญ่กว่าห้องเรียนปกติถึง2 เท่า
อืม
แล้วก็ รับนักเรียนแค่15คนต่อห้อง ซึ่งก็นั่งกันห่างๆนั่งกันห่างๆเพราะว่าเอ็นเชื่อในอากาศบริสุทธิ์อาจจะเป็นวิธีการคิด ที่เรา plan เอาไว้10 กว่าปีแล้วค่ะ ว่า เราควรจะอยู่กันอย่างการใช้พื้นที่ที่มันปลอดภัย นะคะเราก็ทำอย่างนี้มาเพราะฉะนั้นว่าเราไม่เคยมีโรคระบาดที่นี่เราไม่เคยติดอะไรแล้วเราก็อยู่กันสบายๆเด็กก็แข็งแรงดีติดตามทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยอยู่โรงละครเนาะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นโรงเรียนสอนการแสดงแต่ที่นี่เป็นโรงเรียน มัธยมศึกษาเป็นสามัญศึกษา ก็จบไปแล้ว 7-8 รุ่นเนี่ยนะคะก็ยังติดตาม ดูผลงานติดตามชีวิตเขาอยู่ว่าใครที่ไหนไปทำอะไรต้องบอกว่าเราภูมิใจมากค่ะเพราะเด็กเราทุกคนเนี่ยออกไปแล้วเขาก็ ไปดีนะคงสอนไปจนตายอะค่ะคงบอกว่า คือถ้าเดินไม่ได้ก็ยังนั่งรถเข็นได้เนาะ
เนาะ
มือก็คงยังใช้ไม่ได้ก็ใช้เสียงได้ คือถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วนั่นก็คือโอเคก็ต้องหยุด เพราะว่าจริงๆคนแก่เนี่ยไม่ควรจะนอนรอความตายเนาะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ